ในส่วนของวัตถุดิบนะคะ ก็มีแค่ไม่กี่อย่างเองค่ะ อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นพริกแห้งค่ะ อันนี้ล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วต่อไปก็เป็นกระเทียมค่ะ ก็จะใช้กระเทียมจีนเม็ดใหญ่ แล้วก็กระเทียมไทยเม็ดเล็กนะคะ กระเทียมไทยเนี่ยจะให้ความหอม วันนี้จะใช้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ ให้ความกระเทียมไทยให้ความหอม แล้วก็กระเทียมจีนเนี่ยมันจะให้เนื้อนะคะ ต่อไปเป็นหัวหอมแดงค่ะ ก็จะใช้ปริมาณเท่านี้นะคะ วันนี้ทำในปริมาณไม่เยอะ เป็นทำกินเองอะค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมันหมูค่ะ ส่วนของมันหมูก็จะเป็นแบบนี้เลย อ่า ต่อไปนะคะ เป็นเครื่องปรุง เครื่องปรุงก็จะมีแค่สามอย่างเองค่ะ ก็จะมีเกลือ รสดี แล้วก็น้ำตาลนะคะ ไม่มีสูตรสัดส่วนตายตัวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ปริมาณ ทำมากก็ใส่เยอะนะคะ ทำ ทำน้อยก็ใส่น้อย เดี๋ยวมาหั่นกระเทียมเลยนะคะ หั่นเป็นแผ่นบางๆให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็หั่นหัวหอมค่ะ หลังจากหั่นทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หนังหมูนะคะ เอาเกลือใส่ลงไปนิดนึงค่ะ ลงไปเลย ประมาณนี้ค่ะ ก็คลุก ต่อไปนะคะ ก็เอากระเทียมเม็ดเล็กมาโขลกค่ะ หลังจากตากแดดทุกอย่างครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปทอดกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาเจียวหนังหมูกันก่อนค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ เท่านี้ก็พอค่ะ ตอนนี้ก็น้ำมันจากหนังหมูเริ่มออกมาแล้วนะคะ พยายามคนตลอดนะ มันจะได้สุกสีเสมอกันนะคะ ทอดจนหมดฟองนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้เลย แล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ต่อไปก็ลงกระเทียมต่อเลยค่ะ เจียวในน้ำมันที่เจียวหมูเนี่ยแหละค่ะ คอยคนด้วยนะคะ ระวังไหม้ ไหม้แล้วมันจะขมนะคะ ไม่อร่อย ก็ได้แล้วนะคะ ก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ อย่านานมากนะคะ เดี๋ยวไหม้แล้วมันขม ต่อไปลงหอมได้เลยค่ะ หอมได้แล้วนะคะ ก็ตักขึ้นเลยค่ะ ให้ทอดพริกลงไปเลยค่ะ กะให้ปริมาณพอดีกับสัดส่วนอื่นนะคะ พริกทอดแค่แป๊บเดียวก็พอนะคะ แล้วก็รีบตักขึ้นเลยค่ะ แค่ให้รู้สึกว่ามันมีความกรอบก็ตักขึ้นได้เลย เมื่อทอดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วางผึ่งไว้นิดนึงนะคะ ให้มันแห้งจากน้ำมันนิดนึงค่ะ ระหว่างรอก็เอาพริกมาตำได้เลยค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ อันนี้ต้องตำให้แหลกเลยนะ ก็เมื่อตำพริกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาส่วนผสมทุกอย่างนะคะ มาคลุกกันค่ะ หอมกระเทียมค่ะ ใส่รสดีลงไปค่ะ ก็กะตามปริมาณที่ทำเองนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ ใส่เกลือค่ะ คลุกค่ะ แล้วลองชิมรสชาติดูนะคะ ขาดเหลืออะไรก็ใส่เพิ่มลงไปได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำพริกกากหมู ก็เอาไปกินกับข้าวสวยร้อนๆ ก็อร่อยค่ะ แล้วก็สามารถเอาไปทำตามกันได้เลยนะคะ สูตรนี้ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ